นี่เป็นคดีที่ยังไม่สามารถปิดได้ในประเทศเกาหลีใต้ หญิงสาวมัธยมปลายคนหนึ่ง ได้หายตัวไปในระหว่างทางกลับบ้าน และสิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดคือ เล็บมือและเท้าของเธอนั้นถูกทาไปด้วยสีแดง คดีนี้น่ากลัวตรงที่ว่า แม้แต่ทางตำรวจที่ได้ทำการสืบสวนนั้น ก็มีอาการทางจิตไปด้วย แล้วก็เลือกที่จะปลิดชีวิตตนเอง และยังมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ในเกาหลีใต้อีกด้วย ในเรื่องของเวลาในคดีนี้ ดังนั้นตำรวจจึงได้มีการประกาศออกไป ว่ามีรางวัลถึง สองแสนหกหมื่น บาท สวัสดีค่ะ ที่นี่คือบาปภายใต้แสงตะวัน วันนี้พวกเราจะมาคุยกันเรื่อง เล็บสีแดงอันน่าสงสัยของเกาหลีใต้ ในจังหวัดคยองกี ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาหลีใต้ มีพื้นที่ หนึ่งจุดศูนย์ ล้านตารางวา มีประชากร สิบสาม ล้านคน ตามภูมิศาสตร์แล้วนั้นจะล้อมรอบไปด้วยกรุงโซลและอินชอน วันนี้จะพามาชมเรื่องราวแปลกที่เกิดขึ้น นั้นมันได้เกิดที่เมืองโพชอน จังหวัดคยองกี ออมฮยอนอา เกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เมืองโพชอน พ่อของเธอเป็นทหาร ครอบครัวของเธออาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของทหาร อยู่ที่นี่ทุกคนต่างก็รู้จักกัน ปี สองพันสอง ฮยอนอาอายุได้ สิบสี่ ปี เธอได้ไปเรียนที่โรงเรียนใกล้บ้านของเธอ เพราะว่าโรงเรียนอยู่ไม่ไกลมาก ฮยอนอาจึงเดินกลับบ้านเองทุกวัน บางทีก็เดินคนเดียว บางทีก็มีเพื่อนไปด้วย วันที่ ห้า เดือนพฤศจิกายน สองพันสาม เวลาเลิกเรียน สิบหกนาฬิกา ฮยอนอาและเพื่อนของเธอสี่คนได้กลับบ้านพร้อมกัน พวกเขาทั้งสี่คนไม่ได้ตรงไปแค่ที่บ้านเพียงอย่างเดียว ยังไปเล่นที่บ้านของเพื่อนเธอที่มีชื่อว่าโจ หลังจากนั้นพวกเขาก็คุยไปด้วย ทำการบ้านไปด้วย ไม่รู้ตัวก็ สิบแปดนาฬิกา นี่ก็เย็นเสียแล้ว เพราะพ่อของฮยอนอานั้นเป็นทหาร เธอจึงโดนเข้มงวดเป็นอย่างมาก ไม่ยอมให้เธอไปเที่ยวข้างนอกจนเย็นขนาดนี้ ฮยอนอาจึงรีบบอกลาเพื่อนของเธอ เพราะต้องรีบไปกินข้าวกับที่บ้าน และทั้งหมดก็เตรียมตัวกลับไปพร้อมกัน เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาที ทั้งห้าคนก็ได้เดินมาใกล้ๆแถวโรงเรียน เพราะบ้านของฮยอนอานั้นไปคนละทางกับเพื่อนๆ เธอจึงได้ทำการบอกลาเพื่อนของเธอ และเดินกลับบ้านด้วยตัวคนเดียว ในตอนนี้เธอก็ได้โทรหาแม่ของเธอ บอกว่าตอนนี้เธออยู่แถวๆโรงเรียนแล้ว กำลังจะกลับบ้านด้วยทางลัด อีกแป๊บเดียวก็จะถึงบ้านแล้ว เมื่อแม่ของฮยอนอาวางสายแล้วนั้น ก็คิดว่าอีกไม่นานลูกคงจะรีบกลับมา แต่เวลากลับผ่านไปนานแล้ว กับข้าวที่ทำไว้ก็เย็นหมดแล้ว ทำไมฮยอนอาถึงยังไม่กลับมาอีก แม่ของเธอจึงรีบโทรหาลูกสาวในทันที แต่กลับติดต่อไม่ได้ ผู้เป็นแม่จึงอยู่ไม่ติดบ้านแล้ว จึงรีบออกตามหาฮยอนอา ผ่านไปหลายชั่วโมง กลับไม่พบแม้แต่เงาของฮยอนอาเลย เมื่อไปถามเพื่อนของลูกสาวของเธอ ก็ไม่พบเบาะแสอะไรเลย แม่ของฮยอนอาจึงรีบไปแจ้งความในทันที เมื่อแจ้งความแล้วนั้น ตำรวจจึงรีบสอบหาเบาะแสในทันที และได้สอบถามถึงสถานการณ์ในปัจจุบันของฮยอนอา ตำรวจมีข้อสงสัยที่ว่าเด็กสาววัย สิบห้า ปีฮยอนอา ซึ่งเป็นหญิงสาววัยแรกรุ่นทำให้ง่ายที่จะไปตามใจของตัวเอง สงสัยได้ว่าเธออาจจะหนีออกจากบ้าน นี่คือการวิเคราะห์ของตำรวจ พวกเขาได้ออกตามหาไม่ว่าจะตามรถหรือรถไฟ ก็ไม่พบร่องรอยของฮยอนอาแม้แต่น้อย ก่อนที่ฮยอนอาจะหายตัวไป เธอได้โทรหาแม่ของเธอ บอกว่าจะกลับบ้านด้วยทางลัด จะมีทางที่เป็นทางลัดจากโรงเรียนจนถึงบ้านของเธอ แต่ถนนนั้นทั้งแคบและมืดมาก ก็จะมีแต่ผู้คนในละแวกนั้นถึงจะรู้จักเส้นทางนี้ เนื่องจากเส้นทางเล็กๆนี้ไม่มีกล้องวงจรปิด ทำให้ทางตำรวจต้องไปสอบถามตามบ้านในละแวกนั้น ว่าทุกคนได้เห็นเหตุการณ์ที่น่าสงสัยบ้างไหม มีคนละแวกนั้นหนึ่งคน ตอนที่ฮยอนอาหายไปคืนนั้น เขาได้เห็นรถคันหนึ่งสีขาว แถวถนนสายนั้น รถคันนั้นแปลกมาก หน้าต่างของรถคันนั้นถูกปิดด้วยแจ็คเก็ต และดูเหมือนจะปิดบังไม่ให้ผู้คนเห็นสถานการณ์ข้างใน แต่ตอนนั้นก็มีแสงไฟสลัวๆอยู่ เห็นทะเบียนรถไม่ชัด จึงได้ตามข้อมูลที่ได้มาตำรวจจึงรู้ว่าพ่อของฮยอนอานั้นก็มีรถสีขาวเหมือนกัน และเวลาที่เขาเลิกงานพอดีกับเวลาที่ฮยอนอานั้นหายตัวไป แต่เมื่อค้นหาดูแล้วก็พบว่าตอนนั้นเขาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ ดังนั้นจึงกำจัดผู้ต้องสงสัยไปได้อีก วันที่ฮยอนอาได้หายตัวไปนั้น เธอได้พกมือถือติดตัวไปด้วย ตามเวลาที่บันทึก เธอได้โทรหาแม่ของเธอในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาที แต่เมื่อผ่านไปสองนาทีกลับไม่พบสัญญาณของเธออีก ถ้าหากโทรศัพท์ปิดไปอย่างปกติก็น่าจะสามารถจับสัญญาณได้อยู่ แต่ถ้าหากถอดแบตเตอรี่ทั้งหมดนั้น ก็จะไม่สามารถรู้สัญญาณได้เลย เมื่อดูจากเวลาแล้วนั้น ฮยอนอากับแม่ของเธอคุยโทรศัพท์กันเสร็จแล้ว ก็ถูกจับตัวไปในทันที และผู้ต้องสงสัยอาจทิ้งโทรศัพท์ไป หรือมีการนำแบตเตอรี่ออกมา วันที่ สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน เป็นวันที่ฮยอนอาได้หายตัวไปวันที่ เก้า แล้ว เมืองที่ใกล้กับเมืองโพชอน เมืองอึยจองบู แถวถ้ำลั่วหยางได้มีการทำถนนอยู่ และคนงานได้มีการเตรียมตัวที่จะทำงานกันอยู่ มีคนงานคนหนึ่งบังเอิญเห็นว่าในถังขยะข้างๆ มีโทรศัพท์อยู่เครื่องหนึ่ง จากนั้นจึงค่อยๆนำโทรศัพท์ออกมา เก็บไว้ในกระเป๋าของเขา ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ฮยอนอาหายตัวไป ยี่สิบสาม วัน คนงานที่เก็บโทรศัพท์ของเธอได้ ได้เสร็จสิ้นจากงานเป็นเวลา สิบ วัน ก็กลับมาที่บ้านและดูข่าวการหายตัวไป โทรทัศน์ก็ได้ปรากฏเรื่องของฮยอนอา คนงานคนนั้นจึงนึกขึ้นได้ว่าเขาได้เก็บโทรศัพท์ไว้ มันจะเกี่ยวกับคดีนี้ไหมนะ เขาจึงได้ทำการติดต่อตำรวจไป และนี่คือโทรศัพท์ของฮยอนอาจริงๆ ตำรวจเลยไปตรวจสอบสถานที่ที่พบโทรศัพท์ของเธอ พวกเขาพบว่าที่นี่ไกลจากบ้านของฮยอนอาถึง เจ็ดจุดสี่ กิโล และเมื่อตรวจสอบบริเวณรอบๆ ตำรวจก็ยังพบกับกระเป๋านักเรียนของเธอ และยังพบชุดนักเรียน เนคไท รองเท้าและถุงมือ รวมถึงโน้ตบุ๊กทั้งหมด สิบสาม ชิ้น เรากลับพบแต่ข้าวของพวกนี้ แต่กลับไม่พบร่างของเธอ ดูเหมือนว่าคนน่าจะเอาของพวกนี้มาทิ้งให้เกลื่อนกลาดไปทั่ว สถานที่ที่พบกับโน้ตบุ๊กนั้น กลับพบชื่อของฮยอนอาที่ถูกฉีกออกอีกด้วย วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพั สี่ สามเดือนแล้วที่ฮายอนอาได้หายตัวไป เวลาประมาณสามทุ่ม ตำรวจนายหนึ่งอยู่ในพื้นที่ของตนเอง ทำการตรวจสอบอย่างปกติ เมื่อเขาได้เข้าไปบริเวณใกล้ๆกับท่อระบายน้ำ กลับพบกล่องทีวีติดอยู่ เขาเลยลงไปตามรางน้ำ เตรียมที่จะย้ายมันออกไป แต่ทันใดนั้นเอง เขาได้เห็นในสิ่งที่เขาจะไม่มีวันลืมได้อีก ตำรวจผู้นี้จึงรีบโทรแจ้งที่สำนักงานโดยด่วน แต่เล็บมือและเท้าของผู้หญิงคนนี้ทาด้วยสีแดงที่โดดเด่น เมื่อตำรวจได้เห็นดังนั้น พวกเขาคิดว่าน่าจะเป็นวัยรุ่น เมื่อได้ลายนิ้วมือมาแล้ว ก็นำมาเปรียบเทียบข้อมูล พบว่าไม่มีลายนิ้วมือของผู้หญิงคนนี้ ในเวลานั้นเกาหลีใต้ได้มีฐานข้อมูลของลายนิ้วมือนั้น มีครอบคลุมแล้ว มีความเป็นไปได้สองอย่าง ไม่ได้รวบรวมและจัดเก็บไว้ หนึ่งคืออาจจะเป็นชาวต่างชาติ อีกอย่างอาจจะหมายถึงไม่ใช่วัยรุ่น ตอนนั้นทางตำรวจก็นึกขึ้นได้ เมื่อสามเดือนก่อน ฮายอนอาได้หายตัวไป พวกเขาเลยรีบติดต่อพ่อและแม่ของฮายอนอา พวกเขาบอกว่าฮายอนอานั้นเคยมีการผ่าตัดช่องท้องที่มีรอยแผลเป็น เมื่อหมอชันสูตรได้ทำการตรวจ ก็ยืนยันในทันทีว่านี่คือฮายอนอาที่ได้หายตัวไป แต่ว่ากล่องทีวีกล่องนี้ผู้ต้องสงสัยได้มันมาได้ยังไง เมื่อรู้ถึงรหัสประจำเครื่อง ทำให้รู้ว่าเครื่องมาจากหยางโจวใต้ จากร้านค้าของอิเล็กทรอนิกส์ มีการส่งถึงบ้านและคนส่งกับผู้ซื้อนั้น มีโอกาสที่ได้สัมผัสกับกล่องนี้ และบนกล่องก็พบรอยเท้า ตำรวจจึงรีบตรวจสอบและพบเจ้าของรอยเท้านี้ เขาคือคนส่งของคนหนึ่ง คนส่งของบอกว่ากล่องกระดาษใบนี้ หลังจากที่เขาได้ส่งกล่องหลังนี้ไปที่บ้านของลูกค้าแล้ว ผู้ซื้อให้เขาทิ้งกล่องไปด้วยตัวของเขาเอง ดังนั้นเขาจึงนำกล่องใบนี้ไปทิ้งตามข้างทางเอง และตอนนั้นกล่องกระดาษตกลงไปในน้ำพอดี เขาจึงเหยียบมันไว้ เลยทำให้เกิดรอยเท้าของเขา ในวันเกิดเหตุ คนส่งของก็มีหลักฐานในการยืนยันตัวตน หลังจากที่ตำรวจได้ตรวจสอบดังนั้น ก็พบว่ากล่องโทรทัศน์กับคดีไม่มีความเกี่ยวข้องกัน ก็แค่คนร้ายบังเอิญเก็บมันได้ ที่น่าแปลกใจที่สุดคือ เล็บมือและเท้าของฮยอนอาถูกทาโดยน้ำยาทาเล็บสีแดง ในประเทศเกาหลี นักเรียนมัธยมไม่ได้รับอนุญาตให้ทาเล็บได้ และฮยอนอาโดยปกติแล้วก็ไม่ได้ทาเล็บอีกด้วย ตำรวจยังค้นพบอีกว่าพวกเขาได้มีการทาเล็บแบบแนวนอน นั่นจึงทำให้การทาสีนั้นเลยดูไม่เรียบ แต่นั่นก็ไม่ได้มีรอยขีดข่วนอะไรบนเล็บของเธอ แถมคนร้ายก็ยังมีการตัดเล็บให้เธออีกด้วย ตำรวจได้ร่วมกันวิเคราะห์ในส่วนของเล็บนี้ หลังจากนั้นจึงไปที่ตลาด ไม่ว่าจะไปที่ร้านทาเล็บที่มีน้ำยาทาเล็บสีแดง จึงได้นำมาเปรียบเทียบ แต่กลับก็ไม่มีความคืบหน้าอะไรที่มีความเหมือนกับน้ำยาทาเล็บสีแดงนี้ อาจเป็นไปได้ว่าคนร้ายใช้น้ำยาทาเล็บแบบนี้ หรืออาจจะเป็นน้ำยาทาเล็บตามแผงข้างทาง น้ำยาทาเล็บอันนี้เนื้อมันค่อนข้างหยาบ และส่วนของน้ำยาในแต่ละอันก็มีความแตกต่างกันไปด้วย หลังจากนั้นคนขายเครื่องสำอางในโพชอนได้มาแจ้งเรื่องสถานการณ์ให้กับตำรวจว่า ก่อนที่ฮยอนอาได้หายตัวไป ได้มีผู้ชายคนหนึ่งมาซื้อน้ำยาทาเล็บ เขาได้ซื้อน้ำยาทาเล็บสองขวด ถามพนักงานว่าอันไหนสวยที่สุด ตอนนั้นทางร้านก็ไม่ได้คิดอะไรถึงความไม่ปกติ ก็คิดเพียงแค่ว่าเขาอาจจะซื้อให้กับแฟนสาวของเขา แต่หลังจากที่ฟังข่าวของฮยอนอาแล้ว พนักงานของร้านเครื่องสำอางจึงคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้อง แต่มันก็นานมาแล้ว แถมทางร้านก็ยังไม่มีกล้องวงจรปิดอีก พนักงานร้านก็จดจำเขาไม่ได้ละเอียดมากนัก ตำรวจจึงไม่ได้ตรวจสอบต่อ วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันสี่ มีการทำร้ายร่างกายหญิงสาววัย ยี่สิบสี่ ปีอยู่ โชคดีตรงที่ว่าเธอโดนผู้ชายคนนี้ตามตัว เธอได้โทรศัพท์กลับที่บ้านอยู่ เมื่อทางบ้านได้ยินเสียงกรีดร้อง จึงรีบทำการแจ้งตำรวจ ผู้หญิงคนนี้จึงหลุดออกมาได้ ตำรวจจึงรีบมายังที่เกิดเหตุ แต่ปรากฏว่าคนร้ายได้หนีไปแล้ว ตามจากที่ผู้หญิงคนนี้ได้บอกมาว่าคนร้ายน่าจะอายุราวๆ ยี่สิบ ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ผมสั้น ใส่รองเท้าแตะ แต่สุดท้ายก็ไม่รู้อยู่ดี ว่าแท้จริงแล้วผู้ชายคนนี้มีความเกี่ยวข้องกับคดีของฮายอนอาไหม วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันสี่ คดีของฮายอนอาใกล้จะครบหนึ่งปีแล้ว แต่คดีนี้ก็ยังคงไม่มีความคืบหน้าอะไร ผู้รับผิดชอบคดีของฮายอนอา เจ้าหน้าที่ยุนถูกกดดันเป็นอย่างมาก และเขาจึงเลือกทางที่มันตัน เขาจึงได้ทิ้งจดหมายลาตายไว้ ระบายเกี่ยวกับเรื่องความทุกข์ที่เกิดขึ้น ตลอดจนเรื่องของฮายอนอา เขารู้สึกผิดเป็นอย่างมาก ต่อจากนี้ตำรวจจะต้องตามจับตัวคนร้ายให้ได้ และเพิ่มเงินรางวัลเป็น สองแสนหกหมื่น บาท และหวังว่าทุกคนจะให้เบาะแสที่เป็นประโยชน์ วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันสิบเก้า คดีนี้ผ่านมา สิบหก ปีแล้ว มีรายการของเกาหลีชื่อว่า Unanswered Question ได้รับรู้เรื่องราวภายใน และการเผยแพร่ทางสื่ออีกว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งบ้านเกิดอยู่ที่โพชอนได้พูดว่า ในปี สองพันสาม โดยปกติแล้วเธอก็ทำงานอยู่แถวนอกเมือง แต่ทุกๆวันหยุดเธอมักจะกลับบ้านที่โพชอนเสมอ แต่ช่วงวันศุกร์ของปลายเดือนตุลาคม เธอก็กลับมาโพชอนเหมือนอย่างปกติ เมื่อเธอกำลังเดินกลับบ้านนั้น ก็ได้เห็นรถคันสีขาวคันหนึ่งขับช้ามากเท่าๆกับการเดินของเธอ จากนั้นคนขับรถคันสีขาวคนนั้นลดกระจกลงมาแล้วถามเธอว่าจะไปด้วยกันไหม เมื่อเธอเห็นว่าคนขับรถเป็นผู้ชายจึงรีบปฏิเสธไป แต่ชายคนนั้นก็จะรั้งเธอไว้ ทำให้เธอรู้สึกไม่กล้าที่จะปฏิเสธ ก็เลยขึ้นรถเขาไป หลังจากขึ้นรถแล้ว ผู้ชายจึงได้ถามเกี่ยวกับผู้หญิงว่าอายุเท่าไหร่ บ้านอยู่ที่ไหน เหมือนกับจะบอกว่าเขาจะไปส่งเธอที่บ้าน เมื่อชายคนนั้นมาส่งเธอถึงที่บ้านแล้ว ผู้ชายก็ไม่ได้หยุดรถอย่างที่ตั้งใจ แถมยังบอกว่าเขานั้นยังโสด และถามเธอว่าไปกินกาแฟกับเขาไหม ผู้หญิงคนนี้รู้สึกถึงความน่ากลัว จึงหาโอกาสและเปิดประตูออกไป เมื่อกระโดดลงจากรถได้แล้วก็วิ่งหนีออกไป หลังจากนั้นเมื่อเธอเห็นรถคันสีขาวนี้ ก็ได้ขับตรงไปยังทางโรงเรียนนั้น และไม่กี่อาทิตย์ต่อมา เมื่อผู้หญิงคนนี้กลับมาที่โพชอน เธอก็ได้พบกับป้ายติดประกาศ ตามหาคนหายนั่นคือฮายอนอา ตอนนั้นเธอจึงนึกได้ในทันทีเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอ ตอนนั้นเธอรู้สึกกลัวมาก เพราะว่าผู้ชายคนนั้น ตอนนั้นเขารู้ที่อยู่ของเธอแล้ว เธอเลยไม่กล้าที่จะไปแจ้งความ กลัวโดนแก้แค้น ผ่านมา สิบหก ปีแล้ว เธอถึงเพิ่งกล้าที่จะพูดถึงมัน ตามที่ผู้หญิงจำภาพของผู้ชายคนนั้นได้ จึงได้มีการวาดภาพเสมือนขึ้นมา ในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันสิบเก้า เมื่อภาพเสมือนถูกเผยแพร่ หลังจากนั้นก็มีความช่วยเหลือจากนักสะกดจิต มารื้อฟื้นความทรงจำเมื่อ สิบหก ปีให้แก่เธอ รายละเอียดต่างๆ จึงค่อยปรากฏขึ้น ผู้ชายสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ผิวค่อนข้างขาว ตาสีน้ำตาลอ่อน นิ้วเรียวยาว เขาทาเล็บด้วย ข้างหลังรถของเขามีกระเป๋าวางอยู่ และมีเสื้อคลุมสีกากีวางอยู่ ป้ายทะเบียนรถคือคยองกี เจ็ดสามห้า หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ ทางตำรวจจึงช่วยสืบหา ผู้หญิงคนนั้นจึงได้มีรายละเอียดของภาพมากขึ้น ทางสื่อก็ได้รายงานข่าวออกมาอีกด้วย เมื่อภาพเสมือนได้ถูกเผยแพร่ออกมา ชาวเน็ตจึงได้บอกว่าข่าวนั้นมีเกี่ยวกับคดีดังที่มีการทำร้ายคนในเมืองของฮาวาซอง ภาพวาดของผู้ต้องสงสัยนั้นเหมือนเหลือเกิน ตำรวจจึงสันนิษฐานว่าความทรงจำเมื่อ สิบหก ปีก่อนของหญิงสาวคนนี้มันไกลเกินไป และแถมความทรงจำนี้ยังผ่านการสะกดจิตมาเสียอีก อาจจะเป็นคนเลวคนอื่น อีกทั้งความแม่นยำของภาพบุคคลอีก เมื่อตรวจสอบป้ายทะเบียนแล้วก็กลับไม่พบจุดที่น่าสงสัย จนกระทั่งตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบเรื่องผู้ร้ายในคดีของฮายอนอาเลย ปี สองพันเจ็ด ประเทศเกาหลีใต้ได้มีการปรับเปลี่ยน โทษทางอาญาจากเดิม สิบห้า ปี เปลี่ยนเป็น ยี่สิบห้า ปี จาก สองพันสิบห้า เป็น ยี่สิบห้า การแก้ไขไม่มีผลต่ออายุความดำเนินคดี ความหมายก็คือเมื่อเจอผู้กระทำความผิดทีหลัง ไม่ว่าจะเป็นตอนไหนก็สามารถฟ้องร้องได้ตลอดเวลา พวกอาชญากรต้องได้รับการถูกดำเนินการเข้ากระบวนการยุติธรรม และหวังว่าคดีนี้มีโอกาสปิดคดีในเร็ววันนี้ นี่ก็เหมือนกับได้มอบให้ฮยอนอาและครอบครัวของเธอ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ หากทุกคนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีนี้ยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ได้เสมอ ถ้าหากชอบคลิปนี้แล้วล่ะก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ ขอบคุณทุกคนนะที่มาเป็นกำลังใจให้กับเรา และนี่คือบาปภายใต้แสงตะวัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย